โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอดูว่าเราไลฟ์กันแล้วเนาะนะครับ ขอดูว่า โอเค เราไลฟ์แล้วนะฮะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็เป็นเช้า วันหยุดนะฮะ ก็มีประเด็นนิดหน่อยนะครับ ก็คือหุ้นananนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะนะครับว่าแล้วหุ้นตัวนี้จะยังไงต่อนะครับ หลังจากที่ ศาลเนี่ยนะครับ ก็ได้เพิกถอนใบอนุญาตนะฮะโครงการ 1 โครงการก็คือแอชตัน อโศกนะครับ ที่มีประเด็นกันมาหลายปีเนาะ 2-3 ปีใช่ไหมนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นที่สิ้นสุดแล้วนะฮะ นะครับ ก็มีการถอนใบอนุญาตไปนะครับ คราวนี้แหละเราก็จะต้องมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้า เหตุการณ์มันถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วหุ้นเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มาคุยกันเนาะนะครับ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะนะครับ ก็ก่อนไปนะครับ ฝาก ตัวแอปพลิเคชันของ labhoon ไว้นิดนึงนะครับเนาะก็เป็นเครื่องมือนะครับ ช่วยนักลงทุนนะในการสแกนหาหุ้นนะครับ สูตรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรดสั้นนะครับ แนวหาหุ้น growth หาหุ้นนำตลาดนะครับ แล้วก็สายพื้นฐานมีหุ้นปันผล มีvalue stock อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็สามารถสแกนได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือ sector rotation นะฮะที่แหมช่วงนี้กำลังฮอตฮิตเลยนะครับ ในการค้นหาหุ้นที่เงินไหลเข้าเนาะในกลุ่มที่ นักลงทุนรายใหญ่นะนักลงทุนสถาบันชอบอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีนะครับ Skinner แล้วก็ Fibo แนวรับแนวต้าน auto นะครับ ก็ ใครสมัครมาเนี่ยก็ได้ทั้ง 5 สิ่งนี้นะฮะนะครับ ก็ มี Telegram ห้องไว้เรียนรู้ด้วยนะครับเนาะก็สมัครกันมาได้ QR code มาตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทีมงานจะส่ง วิดีโอให้ดูนะครับว่าได้อะไรกันบ้างเนาะนะครับอ่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ <coughs> นะวันนี้มาเช้าเลยนะครับ โอเคก็anan หุ้นananเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยนะครับถ้าเราดูจาก ต้นปีเลยนะปี 2023 นะครับราคาหุ้นอยู่บาท 60 นะครับ ผมจำได้ว่า เคยอ่านบทวิเคราะห์นะฮะนะครับของ สำนักหนึ่งนะครับ ให้ราคาหุ้นเนี่ยหลังจากที่ เขาคิดเป็น worst case เลยนะ ถ้าสมมติแอชตัน อโศกเนี่ยนะครับ ถูกถอนใบอนุญาตจริงนะครับราคาหุ้นเนี่ยควรจะอยู่ประมาณสักบาทต้นๆบาท 10อะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ตอนนี้กลายเป็นว่า ราคาหุ้นเนี่ย ต่ำกว่าบาท10ไปแล้วนะครับ ลงมาเนี่ยอยู่ที่ 0.84 นะ เมื่อวานนะครับที่ปิดมานะครับเมื่อวานเนี่ยลงทีเดียวเนี่ย 26% เลยนะครับราคาปิดนะฮะก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับต้นปีเนี่ยนะครับลงมาแล้ว 48% นะครับโอ้โหต้องบอกว่า เหนื่อยฮะเหนื่อยเลยนะครับเรื่องของราคาหุ้นนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า กราฟมาทรงดีด้วยนะครับในตอนแรกเนี่ยโอ้โหใครที่เล่นกราฟเนี่ยต้อง stop ออกให้ทันเลยนะฮะนะครับเนี่ยดูฮะ กราฟมาแบบนี้ครับ โอ้โหสวยเลยนะครับแล้ว วันถัดมานี่ทิ้งกระโดดลงมาเลยนะครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าใคร stop ไม่ทันนี่จุกเลยนะครับ โอเคงั้นเราไปต่อนะครับอันนี้คือผลของราคาหุ้นนะฮะแย่เลยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวไล่ไทม์ไลน์กันนิดนึงนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรเนาะนะครับและเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เรื่องของตัวหุ้นกัน ก็ ช่วง 2016 เนี่ยนะครับก็มีประเด็นเนาะนะครับเรื่องของ สมาคมนะครับต่อต้านภาวะโลกร้อนแล้วก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นที่โครงการ เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ได้เข้าร้องต่อศาลใช่ไหมนะครับศาลปกครองเนาะนะครับเรื่องของ ฟ้องร้องหน่วยงานภาครัฐนะฮะเนี่ย5หน่วยงานเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นนะครับ หน่วยงานเขตวัฒนาหน่วยงาน สำนักงานโยธากทมนะครับผู้ว่าการกทมนะครับผู้ว่าการ รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับหรือรฟม.นะแล้วก็คณะกรรมการผู้ชำนาญการคชก.นะฮะนะครับ ซึ่งเป็นผู้ประเมินเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA นั่นแหละนะครับเพราะว่าก่อน ที่จะสร้างโครงการต้องประเมิน EIA ใช่ไหมนะฮะก็ ฟ้องร้องนะครับว่าเอ้ยเนี่ยโครงการนี้ปล่อย ให้มาได้ยังไงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นต้องบอกว่าเป็น ตึกที่ สูงพิเศษถูกไหมนะครับของตึกแอชตัน อโศกนะครับซึ่งมันก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆเนาะนะครับว่าเฮ้ยไอตัว ที่ดินเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีทางเข้า อาคารเนี่ยต้องมีทางเข้าไม่ต่ำกว่า12เมตรนะครับ และต้องติดถนนที่กว้างไม่น้อยกว่า18เมตร นะครับซึ่ง แอชตัน อโศกไม่มีใช่ไหมไม่มีนะครับก็เลยทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิด การแบบ ฟ้องร้องต่อศาลกัน นะครับ นะครับคราวนี้ ทางบริษัทเนี่ยนะครับเขาก็เลยเหมือนกับว่าไปเดินเรื่องนะเดินเรื่องว่าเฮ้ยเนี่ย ไปขอแบบซื้อที่ดินนะ ที่จอดรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะเพื่อจะทำทางออกนะเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ยใช่ไหมนะครับแต่กลายเป็นว่านะครับทาง หน่วยงานที่เข้าไปฟ้องร้องเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย การที่คุณเวนที่ดินเนี่ยนะครับมันควรที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของสาธารณะ เนาะ กลับกลายเป็นว่าเอามาขายให้กับแอชตัน อโศกแบบนี้เอ้ยมันไม่น่าใช่ละนะครับก็เลยมีปัญหากันขึ้นมานั่นเองนะครับนี่ก็คือ ตัว สีแดงเนี่ยก็คือจะเป็นโครงการใช่ปะนะฮะ โครงการเนาะนะครับแล้วก็ตัวพื้นที่สีเหลืองนี่แหละนะครับก็คือจะเป็นพื้นที่ทางออกนะฮะ นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของรฟม.เขานะฮะ นะครับอันนี้แหละที่มีปัญหานะครับอันนี้ก็เพื่อนๆจะได้เห็นภาพ ชัดเจนมากขึ้นเนาะนะครับตรงนี้ก็คือเส้นสีน้ำเงินเล็กๆตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นถนนนะครับ อโศกมนตรีนะครับอโศกมนตรีนะตรงนี้ถนนอโศกมนตรีนะครับ ประมาณนี้ เราไปต่อนะฮะ โอเคครับคราวนี้พอมาช่วง ปี 2018 เนาะนะครับ อีกโครงการเนี้ย มันก็ คือเขาก็สร้างเสร็จนะ แต่โอนไม่ได้ เพราะว่ามันขาดเรื่องใบอนุญาตอ.6 นี่แหละนะครับเพราะว่ามันติดเรื่องการฟ้องร้องนะฮะติดเรื่องการฟ้องร้องคราวนี้ก็เลยทำให้ ทางบริษัทเนี่ย ก็มีทางเลือกให้กับลูกบ้านเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าใครที่ซื้อไปแล้วอ่ะใครที่แบบ วางเงินดาวไปแล้วอะไรไปประมาณนี้นะครับ ก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้บ้านไม่ได้คอนโดไม่ได้โครงการเนาะนะครับไม่ได้ห้องนะฮะ ก็ทางบริษัทก็เลย เยียวยาเนาะก็เลยมีมาตรการก็คือ คืนเงินดาวพร้อมดอกเบี้ยนะครับหรือ แลกห้องชุดโครงการอื่นของโครงการ ANAN นะครับ ของโครงการอนันดานะครับ หรือจะรอจนกว่าโอนได้นะฮะ ก็ ซึ่งแน่นอนนะครับในหลายๆคนเนี่ยก็ ขอคืนดีกว่านะฮะ นะครับโครงการนี้นะครับก็มูลค่า 6,500 ล้าน นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ผมว่า ถ้าเป็นเราเนาะเราก็คง <laughs> ขอคืนดีกว่านะฮะ นะครับ โอเคคราวนี้นะครับ เมื่อ ล่าสุดนะฮะเมื่อวานนะครับก็ทางศาลท่านได้ออกมาแล้วนะครับว่าเอ้ย ไม่ได้ครับก็ ต้อง ยึดใบอนุญาตใช่ไหมนะครับ ก็เลยทำให้บริษัทเนี่ยนะครับ ก็ดำเนินการต่อนะครับเพราะว่า เหมือนกับบริษัทเอง ก็ดำเนินการถูกต้องมาโดยตลอด นะฮะขอ เอกสารต่างๆเนาะทำโครงการ EIA ต่างๆให้เรียบร้อยเลยนะครับแต่ทำไม คือถ้าหน่วยงานเนี่ยที่เขาตรวจสอบอะ ปล่อยให้เขา ผ่านมาได้ยังไงนึกออกไหมถ้าหน่วยงานภาครัฐไม่ปล่อยให้เขาผ่านเนี่ยเขาก็ไม่สร้างเขามีมุมนี้นะเขามีมุมนี้นะครับ ก็เลยทำให้ทางบริษัทเองเนี่ยนะครับ ก็รีบ ดำเนินการนะครับ นะครับเนี่ย ทวงถามความรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นภายใน14วันนับจากนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆที่ มีหุ้นตัวนี้นะครับก็คงจะต้องรอ14วันเนี้ยนะครับว่าจะมี ใครมาช่วยไหมนะครับเนี่ยเขาก็จะไปร้องต่อผู้ว่า กทม.และนะครับ แล้วก็ผู้ว่าการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยอันนี้แหละนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่า จากนี้14วันเนาะก็คือประมาณเดือนหน้านะครับเดือน8นะครับว่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมไหมสำหรับการที่ จะไปลองเพิ่มเติมนะฮะ นะครับเพราะว่าเฮ้ยถ้าไม่ผ่านมันก็ไม่สร้างอะเนาะนะครับ ปล่อยให้ผมผ่านมาได้ยังไงก็เลยต้องสร้างอะไรอย่างนี้นะครับว่ากันไปเนาะคราวนี้จากเหตุการณ์ นี้เนี่ยนะครับ ก็มีการประเมินนะมีการประเมินว่า เดี๋ยวบริษัทเนี่ยก็จะต้องตั้งสำรองอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจาก ข่าวนะที่เขาให้กันไว้นะครับว่างบการเงินเนี่ยจะมีการตั้งสำรองประมาณสัก250-300 ล้านนะครับก็ยังงงอยู่ตรงนี้นะว่าเฮ้ยทำไมตั้งน้อยจังเพราะว่ามูลค่าโครงการเมื่อกี้ถ้าเราย้อนไปดูนี่ก็เยอะอยู่นะครับ 6,500 เนาะถูกไหม นะครับแต่ตั้ง230 เอ้ย250ถึง300นะฮะ ซึ่ง ขายไปแล้วด้วย 87% ด้วยนะครับซึ่งคิดดูดิคือมูลค่ามันเยอะอะนะครับตั้งสำรองเท่านี้ผมไม่มั่นใจนะครับอาจจะต้อง เพื่อนๆอาจจะต้องเช็คอีกทีนึงนะครับเช็คกับทางบริษัทอีกทีนึงว่าเอ้ยใช่เหรอตั้ง 2,500 ถึง 300 ไม่น่าใช่นะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูกันต่อว่าเอ๊ะแล้ว ยังไงล่ะ หุ้น ANAN จะยังไงต่อนะครับ ผมว่า ANAN เนี่ยถ้าเราดูงบการเงินนะ ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะครับเหนื่อยก่อน เหนื่อยเขาเรียกว่าอะไรนะคือถ้าไม่มีเคส แอชตัน อโศกเนี่ยนะครับ ก็ยังเหนื่อยอยู่ดีนึกภาพออกไหม ยังเหนื่อยอยู่ดีนะครับ คืองบการเงินเนี่ยนะครับ ถ้าเราดู ยาวๆเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับปึ๊บ เนี่ยครับ ปี63 64 65เนาะนะครับก็ ต้องบอกว่าขาดทุน มาโดยตลอด นะครับขาดทุนมาโดยตลอดเลยนะครับไตรมาสหนึ่งก็ยังขาดทุนอยู่เนาะนะครับ จะมีไตรมาสที่แล้วนะครับที่ ถ้าไปดูไส้ในเนี่ย Q4 เขาจะ เหมือนพลิกมาเป็นกำไรได้แต่เป็นกำไรพิเศษนะฮะ จากการขายบริษัทลูกไปนะครับก็เลย ดูจะขาดทุน ไม่เยอะถูกไหมลดลงขาดทุนลดลงนะครับจากลบ400กว่าล้านลงมาเหลือลบ295ล้านแต่เป็นกำไรพิเศษนะครับเนาะแล้วพอมาไตรมาสหนึ่งเนี่ยโอ้โหก็แค่ไตรมาสเดียวก็ ลบไปแล้ว281ล้านนะฮะโอ้โหต้องบอกว่า เหนื่อยมากนะครับสำหรับตัวนี้เนาะนะครับ คราวนี้ เรามาดูกันต่อนะครับปึ๊บตรงนี้ เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะฮะ นะครับ ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับ สัดส่วนรายได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์ เยอะสุดเลยนะฮะ 57% ถูกไหม แล้วก็ 61% นะครับปี 6665 นะครับ ธุรกิจบริษัทนี้ก็เน้นเรื่องนี้แหละนะครับแล้วก็ บริหารโครงการค่านายหน้าเนี่ยก็อีก 17% กับ 18% นะครับ รวมๆแล้วว่าเกือบ 70% นะครับ หลักๆก็มาจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนาะนะฮะ ต้นทุนอสังหาริมทรัพย์ ตัวนี้แหละนะครับนะครับตัวนี้แหละ มันบ่งบอกถึงอนาคตพอสมควรนะครับ มันควรจะมีเยอะๆอ่ะ สิ่งที่ผมบอกว่าเหนื่อยก็เพราะว่าไอ้ตรงนี้ด้วยแหละนะครับเพราะว่า มันทำให้เกิด ฟันหลอ คือกำไรและรายได้เนี่ยเกิดฟันหลอขึ้น นะฮะ อย่างปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูอีกสไลด์หนึ่งนะครับอันนี้ผมน่าจะมีบทวิเคราะห์ของ เอาลุกของตัว กรุงศรีมาให้นะครับที่ผมไฮไลท์เนี่ยนะครับ คือโครงการปี 2023 ปีนี้ มันมีแค่โครงการเดียวโคโค่พาร์คนะครับ 5,000 ล้านที่ รอโอน ซึ่งน้อยมากในเรื่องของ backlog นะครับ แต่นี้ไม่เท่าไหร่เนาะนะครับ ตัว backlog ที่เมื่อกี้เราเห็นนะครับสินค้าต้นทุนสินค้าคงคลังเนี่ยนะครับคือถ้ามีโครงการ มาเติมเรื่อยๆไอ้ตัวนี้จะเยอะ เนาะตัวนี้จะเยอะนะครับนั่นหมายความว่าโอ้โหคุณต้องรอลุ้นแบบ2ปีขั้นต่ำอะอสังหาริมทรัพย์มันสร้างอย่างน้อยก็2ปีใช่ป่ะนะครับ ถ้าใครแบบเชี่ยวชาญเนาะนะครับ 2-3 ปีอะนะครับกว่าจะมาเติมตรงไอตัว backlog ตรงเนี้ยมาเติมโครงการตรงเนี้ยนะครับ มาให้มันเยอะเนี่ยนะครับ คุณจะต้องเห็นการฟันหลอแบบนี้ นะครับสำหรับ ANAN เนาะนะครับไปอีก อย่างน้อย2ปี นะฮะอันนี้คือแบบยังไม่ลงแบบ เข้าไปในตัวเรื่องของค่าใช้จ่าย อะไรเลยนะครับซึ่งเนี่ยตรงนี้มันเป็นเรื่องของ fixed cost ส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็การดำเนินงานส่วนหนึ่งนะครับซึ่งพอไม่มีโครงการมาเติมข้างบนเนี่ยนะครับ รายได้มันก็จะหดหายไปนะสำหรับตัว ANAN นะครับอันนี้ก็โอ้โหต้อง หนักนิดนึงนะใครมีเนี่ยนะครับ โอ้ไปต่อนะ ฮะ เนี่ยแล้วก็ เห็นไหมปี 2023 เทียบกับปี 2022 เนี่ย 2022 ยังมี 2 โครงการเนาะ แต่ปีนี้มีแค่โครงการเดียวนะครับโอเคคราวนี้ มาดู อันนี้คือทางบริษัทนะครับเขาก็ มีการ ให้เป้าเนาะนะครับแล้วก็มีโครงการในอนาคตนะฮะว่า เขาเนี่ย จะมีทั้งหมด10โปรเจกต์อันนี้ใจชื้นขึ้นมานิดนึง <laughs> ใจชื้นขึ้นมานิดนึงคือยังมีแผนงานให้กับนักลงทุนได้ ได้ ใจร่มๆนะใจร่มๆนะฮะ ก็จะมีโครงการนะ10โปรเจกต์เลย 21,000 ล้าน อันนี้ถามว่าดีไหมดี นะครับดีแต่ต้องมีเงินด้วยนะ นึกภาพออกไหมต้องมีเงินลงทุนนะครับ 21,000 ล้านเยอะถือว่าใช้ได้นะครับแต่คราวนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆต้องตามตรงนี้ต่อว่า เขาเนี่ยจะออกมา presale เมื่อไหร่นะครับคือบ้าน4โครงการเนาะ 7,000 ล้านนะครับ 7,000 กลมๆนะครับแล้วก็4คอนโดนะฮะ ก็ประมาณ 10,000 ล้านนะครับแล้วก็อพาร์ตเมนต์ service apartment อีก 4,000 ล้านใช่ไหมนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะออกมาเมื่อไหร่ นะครับ ถ้าออกมา ไม่ทันปี 2024 25 ก็เหนื่อย นะครับแสดงว่าปี 2023 2024 รายได้จะหดไปก่อน เป็นภาพนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูงบนิดนึงนะครับ ก็ ตัวเมื่อกี้เราดูแล้ว Presale ไม่ค่อยดีถูกไหมนะครับโครงการมีแค่โครงการเดียว Backlog ก็ไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่เนาะอาจจะอีก2ปีข้างหน้าเมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูนะครับ เรามาดูเรื่องของอัตรากำไรกันนิดนึงนะครับ อัตรากำไรขั้นต้นนะฮะนี่ ปึ๊บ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  นี่ ก็ ลด ดูเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับจาก 20% ขึ้นมาเป็น 26 แล้วก็ไตรมาส 1 ก็มาเป็น 28% นะฮะก็ถือว่า ดีใช้ได้นะครับในส่วนของ การคุมต้นทุนเนาะก็อย่างว่าเนาะไอ้พวก พลังงานตอนนี้นะครับมันก็ลดใช่ป่ะ เมื่อเทียบกับ หลายๆปีที่แล้วนะฮะก็จะมีลดบ้างนะครับเรื่องอิฐหินดินปูนทรายก็มีลดบ้างก็โอเคนะครับไม่ได้แย่อะไรนะครับ อันนี้ต้นทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ผมบอกไปนะฮะเนี่ยเห็นปะ มันไม่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงด้วยซ้ำนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับปี63 19,000 ล้านนะครับปี64 18,000 ล้านแล้วก็ปี65 16,000 ล้านเนาะแล้วเนี่ยก็แล้วก็ค้างอยู่ตรงนี้เลยนะครับค้างอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่ได้เพิ่มจริงๆแล้วอสังหาริมทรัพย์ที่ดีมันควรจะตรงเนี้ยมันจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะครับ เพราะว่ามีการลงทุนต่อเนาะนะครับ เพราะว่าไอ้บริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าไม่มีโครงการก็คือไม่มีรายได้เลย ในอนาคตเนาะ นะฮะก็อันนี้ก็ถือว่า หนักหนักเลยฮะ ไปดูสภาพคล่องกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วเฮ้ยโครงการเยอะมากนะครับ 21,000 ล้าน สภาพคล่องของ ANAN เป็นยังไงนะครับ ดูที่ตัวนี้เลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับ 1.5 เท่านะครับตัวอัตราสภาพคล่อง ก็ถือว่า ก้อมแก้มนะ ก้อมแก้มได้อยู่นะครับ ตัวหนี้โอ้โหแต่หนี้นี่2เท่าแล้วจบแล้ว กู้ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวเงินสดนะครับเงินสดมีอยู่ 8,400 นะครับ 8,400 พอไหม กระแสเงินสดติดลบโอ้โหต้องบอกว่า เกาหัวเลยนะฮะเกาหัวเลยนะครับว่า 21,000 ล้านเนี่ย จะยังไงนะเพราะว่ามีเงินแค่ 8,000 นะครับมีเงินแค่ 8,000 เนาะนะกระแสเงินสดติดลบนะครับ DE กู้ไม่ได้แล้วเต็ม เนาะนะครับสภาพคล่องมีบ้างนิดหน่อย ก็ต้องบอกว่า จะยังไงดี <laughs> จะยังไงดีนะฮะ เนาะก็ถือว่าสรุปแล้วกันสรุปนะ สรุปไปนิดนึงนะครับ ANAN เนี่ยนะครับ เป็นหุ้นที่ ตอนนี้เหนื่อยแล้ว นะฮะ เมื่อกี้ยังไม่คุยเรื่อง เงินที่ต้องตั้งสำรองด้วยถูกไหมนะครับว่าจะเท่าไหร่ ไม่น่าใช่300มั้งนะครับเดี๋ยวไว้ผมหาข้อมูลมาให้นะเดี๋ยวจะไปถามบริษัทมาให้ว่าเอ้ยจะต้องตั้งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมูลค่าแอชตัน อโศกมันเยอะใช่ไหม นะครับ แล้วก็โครงการ 21,000 ล้านเนี่ยจะเอาเงินจากไหนนะฮะเพราะว่าในงบการเงินเนี่ย ต้องบอกว่า DE ก็ตึงแล้วนะครับ โครงการอีก2ปีข้างหน้า ก็ ยังไม่มีแสดงว่าอนาคต ปี 2 ปีเนี่ยเหนื่อยครับสำหรับ ANAN เนาะ สำหรับในความคิดของผมนะครับ มาดูใน labhoon บ้างนะครับก็เป็น หุ้นที่ perform ไม่ค่อยดีนะครับ perform ไม่ค่อยดีนะครับแต่นี้ก็ มี growth ขึ้นมาฉีกขึ้นมานิดนึงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือ ปีก่อนประมาณช่วง Q4 เนี่ยเขามีกำไรพิเศษแล้วมันขาดทุนลดลงเยอะนะฮะขาดทุนลดลงเยอะมันก็เลยมีค่า growth ขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าดูไส้ในแล้ว ค่อนข้างแย่นะครับแย่เมื่อเทียบกับ กลุ่มอุตสาหกรรมเนาะทั้ง Quality นะครับValue Momentum แล้วก็ Dividend นะฮะก็แย่แย่แย่ทั้งหมดเลยนะครับ กราฟก็อย่างที่บอกครับคือขึ้นมาตรงนี้แหละโหดนะฮะ ใครที่เล่นสั้นไปเนี่ยโอ้โห เข้าไปตรงนี้นะครับ โอเคได้กำไรมานี่ถ้าไม่ทำ stop เขาเรียกอะไร ถ้าไม่แบบ take profit นะหรือวางจุดเก็บกำไรเนี่ยเสร็จเลยนะครับลงมามิดเลยนะครับ มิดโซนตรงนี้เลยนะครับ โอ้โหนะฮะ ตัว นี่ฮะ EPS growth ปี 2022 เนี่ยโห มีการ forecast กันว่าจะ growth ติดลบเลยนะครับ นะแล้วก็ ตัว Wall Street ให้ราคาเป้าไว้ 1.29 นะครับ settrade ให้ไว้ 1.25 นะครับตอนนี้ราคาหุ้น 0.84 นะก็ ต่ำกว่า เขาเรียกว่าต่ำมากนะครับแล้วก็ ยังมองว่า อาจจะต่ำ ไปอีกนาน โอ้โหเพราะว่าโครงการไม่มีเลยฮะโครงการในปี2ปีนี้เนี่ยนะครับ หนักอยู่นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ด้านล่างนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นเนาะว่ามันขาดทุนมาโดยตลอดอะนะครับตั้งแต่ปี65มาเนาะ นะครับ มีฟื้นนิดเดียวนะ2ไตรมาสนะครับ เนี่ยมัน ไม่ค่อยดีเนาะอัตรากำไรก็นิ่งๆนะครับไม่ ได้แบบ พุ่งกระฉูดนะฮะก็มีฟื้นมาบ้างนิดหน่อยในไตรมาส1ล่าสุด นะฮะ โอ้โหนะครับ เหนื่อยฮะสำหรับ ANAN นะครับก็ใจเย็นเลยนะครับใครที่ ยัง อยากจะซื้อตัวนี้นะฮะรอดูท่าทีไปก่อนนะรอดูแบบเฮ้ยโครงการเขาเปิดมาแล้วนะมี เปิด presale แล้วนะครับไอโครงการ 20,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับแล้วค่อยไปดูตรงนั้นดีกว่านะครับว่าเอ้ยเขาจะจัดสรรเงินทุนยังไงนะครับเขาจะมาลงทุนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ ทำได้แล้วค่อยว่ากันดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นน่ะเชื่อว่าราคาหุ้นถูกพอแล้วนะฮะ ทุกอย่างน่าจะซึมซับไปหมดแล้วนะครับ เนาะโอเคนะฮะก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกันไว้นิดนึงนะครับ สำหรับคอร์สของ labhoon นะครับก็ ราคาเดียวได้5คอร์สเลยนะครับ 9,900 เนาะนะครับก็จะมี Fundamental อาจารย์พัฒนะฮะเข้าไปดูกันได้นะครับเนาะเป็นคอร์สวิดีโอนะครับเรียนได้1ปีนะ คอร์สFund Flow Analysis นะครับ นะครับแล้วก็คอร์ส Winner Stock นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น คอร์สที่เรียนใช้แอป labhoon ในการลงทุนแล้วก็เก็งกำไรนะครับ แล้วก็จะมีคอร์ส Super Stock นะเป็นหุ้นในอดีตที่วิ่งมาเกิน1เด้งในรอบปี2ปีนี้นะครับก็จะมีเป็นเคสตัวอย่างให้ได้ศึกษากันนะครับ5คอร์สนะ 9,900 เรียนกันยาวๆเลยนะครับแค่ราคาเดียวนะคุ้มเลยนะครับแล้วก็ได้ใช้แอป labhoon ฟรี3เดือนด้วยนะฮะใครสนใจก็ QR code มาได้นะครับ โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าเนาะนะครับก็จะมีสาระสำคัญดีๆมาให้ฟังกันอีกนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ